คิวนะคะ เราจะก่อไฟ อันนี้ก็เป็นถ่านนะคะ ถ่านแบบนี้ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ นี่เอาออกก่อน ก็จะเทถ่านลงไปค่ะ แล้วเราก็จะทำการจุดนะคะ เราจะใส่งี้นะคะ เปิดพึ่งไปดูเด็ก เปิดพึ่ง
เรียกปลากุ้ง I have a prawn.
เออ เดี๋ยวจะใส่ไอ้นี่ไว้
I want to make a, oh, sorry.
อะ chicken นะคะ จะใส่ chicken ก่อนเห็นไหมคะ จะวางงี้ หนึ่ง สอง ที่เรา สาม สี่ วางตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วก็จะเอาแบบนี้นะ แค่นี้ก่อน เพราะว่า chicken มันสุกช้า นี่
แต่ย่างไม่
โอเคค่ะ เราวางไว้ตรงนี้อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็
I'm all right, thank you. Yeah.
And which one นี่ค่ะ เราก็จะย่างนี้สองชิ้นนะคะ
Are you drinking? Yeah.
แล้วก็
I'm okay.
อันนี้สองชิ้น
I've got non-alcoholic Guinness, yeah.
อ๋อ
Why? Why?
Put in.
Yeah.
Is it which one? I have it. Beer? Oh, the Guinness one.
What's the other one?
Yeah, I have one before without any
เออเออเออ แล้วก็อันนี้เนาะ
Yeah.
Two or one? Two.
Yeah, two each then.
Oh, I use hand.
It's fine.
I have it before, like,
Because my hand clean anyway.
Yes.
Are clean. นี่
I bought it in
Sausage.
When
Go for it.
แล้วก็sausage ไว้ตรงนี้นะคะสองอันค่ะ อันนี้
I saw we
ทีละอย่าง
Not very
No, we haven't done well this year. Oh, last year.
That's it for now. นี่ค่ะ เราก็จะเอามาค่ะ มาใส่ตรงนี้ ย่างเลยค่ะ